ข้อนี้โจทย์บอกว่ากรวยอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ฐาน สิบสี่ เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสี่ เพราะฉะนั้นรัศมีเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร จากสูตรปริมาตรของกรวยเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h r คือรัศมีของกรวย แล้วก็ h ก็คือความสูง เราแทนค่าเข้าไป เพราะฉะนั้นปริมาตรของกรวยก็จะเท่ากับ สามร้อยแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เราให้เป็นสมการที่หนึ่ง โจทย์บอกว่าถ้าใส่ลูกแก้วขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สอง เซนติเมตร ลูกแก้วที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สอง เซนติเมตรเนี่ย ก็จะมีรัศมีเท่ากับ หนึ่ง เซน และจากสูตรปริมาตรของทรงกลม เท่ากับเศษสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม เราแทนค่า r ด้วยหนึ่ง แต่โจทย์บอกว่าใส่ลูกแก้วลงไป ยี่สิบเอ็ด ลูก เพราะฉะนั้นเราก็คูณปริมาตรของทรงกลมด้วย ยี่สิบเอ็ด จะได้ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ แปดสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้เราให้เป็นสมการที่สอง โจทย์ถามว่าจะต้องเติมน้ำลงไปอีกกี่มิลลิลิตร จึงจะทำให้น้ำเต็มกรวย ดังนั้นเราก็นำสมการที่สองไปลบออกจากสมการที่หนึ่ง ผลลัพธ์ก็จะได้ สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตร เพราะฉะนั้น สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เพราะสิ่งสำคัญสำหรับข้อนี้ก็คือจะต้องท่องสูตรปริมาตรของกรวยและปริมาตรของทรงกลมให้ได้